ราณ ได้มาแต่งศพ ได้มาสางผมแม่ แบบคนโบราณ เพราะท่านเจ้าคุณพิพิธท่านเป็นพระโบราณ ที่สำคัญ ได้นำเสื้อผ้าใหม่ที่ซื้อให้แม่ มาห่ม มาคลองร่างแม่ ท่านบอกว่าผ้าใหม่ชุดนี้แม่รักมาก ผ้าใหม่ชุดนี้แทนผ้าไตรที่พ่อแม่ ถวายในวันที่ท่านบวชพระ ที่ได้ห่มผ้าไตร คลองร่างตัวเอง ยามจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า แม้โดยรูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นเสื้อผ้าของฆราวาส แต่ความหมาย ความตั้งใจของลูกที่ให้ห่มแม่คือผ้ากาสาวพัสตร์ คือผ้ากาสาวพัสตร์ แม่อารีรัตน์จึงห่มผ้ากาสาวพัสตร์ ไปสู่สวรรค์
หลังจากนี้ พระจะเป็นทั้งหมดสามชุด ชุดแรกสามเณรสิบรูปขึ้น บังสุกุล เสร็จแล้วให้เจ้าภาพถวายภัตตาหาร กลับไปฉันเพลที่กุฏิไม่ต้องยถาสัพพี
อืม อืม
พระชุดที่สองเก้ารูปขึ้นบังสุกุล รับภัตตาหาร เสร็จแล้วกลับ
อืม
ชุดที่สามเป็นพระพิธีสิบรูป ถ้าสวดสวดสวดเจริญเออสวดพระพุทธมนต์ แล้วก็รับถวาย แล้วก็กลับไปฉันที่กุฏิ มันก็จะเป็นเก้าสิบโมงครึ่ง เณรขึ้นเลย แล้วก็ต่อเนื่องเลยตอนนี้พระเราพร้อมหมดแล้ว ตรงนี้ว่าให้ให้ขึ้นเลยไหมยังไง
ขึ้นเลยขึ้นเลย ญาติโยมทั้งหลาย คุณแม่อารีรัตน์ธรรมวโรผู้ล่วงลับแล้วนั้น ตลอดจนบุตรธิดาในตระกูล เป็นญาติ ของพระศาสนา และเป็นโยมของวัดภคินีนาถ วันนี้ คณะสงฆ์วัดภคินีนาถ ได้เมตตา รับอาราธนาทักษิณาบำเพ็ญกุศลเป็นกรณีพิเศษถึงสามวาระ ตั้งแต่เป็นโฆษกมานี่ผมไม่เคยเห็นงานไหนเป็นอย่างนี้เลยนะครับ วัดภคินีนาถ จัดทักษิณาให้โยมถึงสามวาระสามพิธี พิธีที่หนึ่ง อาราธนาสมณเณรผู้เป็นเหล่ากอแห่งสมณะสิบรูป ขึ้นนั่งณอาสนะ รับ พิจารณาบังสุกุล ทักษิณาทาน แล้วลงจากอาสนะ จากนั้น ชุดที่สองพระสงฆ์เก้ารูป ขึ้นนั่งณอาสนะ พิจารณาบังสกุลรับถวายมัตตกภัตแล้วลงจากอาสนะ และชุดที่สามพระสงฆ์พิธีธรรมสิบรูป จัดสวด พระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตร รับถวายมัตตกภัตสังฆทานอนุโมทนาแล้วลงจากอาสนะ ครับบัดนี้สมณเณรผู้เป็นเหล่ากอแห่งสมณะสิบรูป วัดภคินีนาถวรวิหารในร่มบารมีของพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระราชอุดมมงคลอายุร้อยปีเศษ ซึ่งเมื่อคืนนี้และก่อนหน้านั้นหลวงปู่ได้มาเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศล แต่ณบัดนี้ ติดศาสนกิจสำคัญ ได้มอบถวายท่านอาจารย์ พระครูวิธานสุตาภรณ์ พระครูหรือเจ้าคุณ พระครูหรือเจ้าคุณวิธาน
พระครูวิธาน
และท่านอาจารย์พระครูปลัดอนนบ ด็อกเตอร์ซึ่งสนองงานหลวงปู่เจ้าคุณเจ้าวาด มาเป็นประธานสงฆ์ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจแก่ญาติโยม ขอเรียนให้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติพิธีในวันนี้เป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงวัฒนธรรม ก่อนหน้านั้นเป็นพระมหาปริญญาเอก ศิษย์สำนักวัดสุทัศน์ แล้วลาสิกขาไปรับราชการสนองพระเดชพระคุณ ในส่วนงานพิธีศพที่ได้รับพระราชทานกระทรวงวัฒนธรรม ท่านเจ้าคุณวสุทัศน์มอบหมายให้มาเป็นผู้ปฏิบัติพิธี ร่วมกับ น้องไวยาวัจกรและพิธีกรคือน้องอาทิตย์ รักษาซึ่งเป็นไวยาวัจกรและพิธีกรหลัก ของงานนี้ ครับบัดนี้สมณเณรทั้งสิบรูป ได้พร้อมที่อาสนะนั้นแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีน้อมถวายมัตตกภัตยธรรม และ จะได้อาราธนาพระคุณท่านทั้งปวงนั้น พิจารณาบังสุกุล ผมขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้กล่าวคำถวายมัตตกภัตพร้อมกันนะครับ เชิญตั้งนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมายังพันเต มัตตกภัตตานิ สัปริวารานิ สังคัสสะ โอโนชยามะสาธุโนพันเต สังโฆ อิมานิมัตตกภัตตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ กาลกตานัง ทีคลตัง หิตายะ สุขายะ จากนี้ขอกราบอนุญาตเรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับได้ประเคนเครื่องภัตตาหารมัตตกภัตถวายสมณเณรทั้งสิบรูปครับเรียนเชิญครับ พี่แตนพี่ใหม่ เชิญฮะแม่ชีญาติมิตรนะฮะเรียนเชิญเลยฮะสิบท่านครับเรียนเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ พี่ต่อด้วยนะฮะเชิญกันญาติมิตรเชิญช่วยกัน สำหรับ เดี๋ยวมีอีกสองชุดนะเดี๋ยวมีอีกสองชุดอ่าตอนนี้เอาชุดที่หนึ่งก่อนเอาพร้อมกันแล้วนะฮะหนึ่งสองสาม อ่าอย่าบ้องกลับนะอย่าบ้องกลับถอยหลังออกมา นั่งอย่างเดิมถอยหลังออกมาเอาเจ้าหน้าที่ลาดผู้สายโยง ถอยถอยให้เจ้าที่ลาดผู้สายโยง เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว หลวงพ่อสมเด็จวัดชนะสงครามมาทำบุญให้อาจารย์แย้มประภักทองที่วัดนี้ มีคนถามหลวงพ่อสมเด็จว่าทำบุญให้อาจารย์แย้มที่ตายไปแล้วเนี่ยจะถึงอาจารย์แย้มหรือเปล่า หลวงพ่อสมเด็จเงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วก็บอกว่าบางทีก็ถึงบางทีก็ไม่ถึง ถามต่อไปว่า ทำอย่างไรถึงจะถึง ท่านบอกว่า มันขึ้นอยู่กับคนทำ ถ้าใจถึงคนตายบุญก็ถึง ถ้าสักแต่ว่าทำใจไม่ถึง ก็ไม่ถึง ก็นำ